โอเคยังพี่โอเค
พี่แนน
น้องแนนไม่ร้องเหรอ น้องแนนร้องแต่ตรงท่อนที่มันพีคมากหนูไม่ต้องร้องได้ไหม ท่อนที่มันเป็นแบบต้องใช้เสียงเยอะๆอ่ะ หนูก็เป็นฮึดแล้วเก็บไว้ในใจ เมื่อวานร้องเยอะมากไปแล้ว ได้ข่าวว่าร้องไห้
ใช่
ร้องไม่ไหวใช่ไหม
ค่ะ
ได้ร้องไม่ไหวใช่ไหมคะ
ตอนนี้เหรอคะ
ค่ะร้องไหวไหม หนึ่งรอบ
ไม่รู้จะขึ้นถึงหรือเปล่า
แต่ท่อนที่ท่อนที่แบบเสียงมันต้องหนูต้องใช้เสียงช่องเสียงที่กว้างมากที่สูงสูงมากหนูไม่ต้องร้องก็ได้แต่พี่โนตอยากเห็นตอนที่หนูไล่อารมณ์ขึ้นมา
ได้ค่ะ
Each day I live, I want to be a day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My finest day is yet unknown. I broke my heart for every game to taste the sweet. I face the pain. I rise and fall, yeah, through it all. This much remains. I want one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all my dreams are heart beat the way, and the answers are all up to me. Give me one moment in time when I'm resting with destiny. Then in that one moment of time, I will feel, I will feel eternity. Oh, you're winner for a lifetime. If you seize that one moment in time, make it shine. Give me one One moment in time when I'm more than I thought I could be. When all my dreams are heart beat the way and the answers are all up to me. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Then in that one moment of time, I will be, I will be, I will be free. I will be, I will be free.
ร้องไห้แล้ว
แม่ใส่แว่นทำไม
รู้สึกไงมั่ง
โล่งค่ะ
เออดีนะ มันเป็นรายละเอียด
ขนลุกเลย
แต่พี่ต้องเติมให้นิดนึง สมมุติว่าตอนนี้แค่แค่ตอนเปิด พี่พี่ว่ามันยังนิ่งไปนิดนึง Each day I live I want to be a day to give the best of me
อารมณ์อารมณ์ยังไม่มา
แนนลองขึ้นมาปุ๊บจับหัวใจไว้เลย มือหนึ่งถือไมค์แล้วอีกมือหนึ่งอ่ะจับไว้เลยที่หัวใจของเราอะว่ามันเต้นยังไงแบบความรู้สึกนั้นของเราอะแล้วพอมันเริ่มมาก็ค่อยออกมาทำได้เหมือนกันในตอนจบนะคะว่า um, when I'm racing with destiny then in that one moment of time อะ one moment of time เราก็ยังสามารถแบบกลับมาที่เนี่ย แล้วพอ I will be free เราค่อยแบบ พี่ว่ามันจะจะสวย ตอนนี้มันยังเป็นแบบ
อืม
สั้นน่ะ ลองลองดูซิว่ามันเรามันทำแล้วมันเข้ากับเราไหมว่า มีจังหวะไหนสุดท้ายที่เราจะ